เรามีวิธีการยังไงที่จะทำให้ เศษขยะเหล่านี้ ที่จะให้เกิดประโยชน์ ไม่ทำให้มีกลิ่นเหม็นเพราะนักเรียนคิดว่าเศษผักผลไม้หรือเศษอาหาร เหล่านั้นสามารถไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างครับ ว่าไงครับ ให้ไก่กินคนอื่นแล้วครับ
เอาไปทิ้งตามกระถางต้นไม้ให้เป็นปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยคำนี้ดีมากเลยเราสามารถนำเศษอาหารที่ก่อให้เกิด หรือเศษอาหารนำไปทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักได้
ถึงเวลาพักรับประทานอาหารแล้วค่ะ
ไม่กินละไม่เห็นอร่อยเลย
เออเอาไปทิ้งดิ แล้วรีบล้างกล่องข้าว แต่เดี๋ยวจะเข้าเรียนละฝากทิ้งขยะนี้ด้วย
โปรตีนนั้นช่วยเสริมสร้างให้ทั่วร่างกายเติบโตเนื้อนมไข่ถั่วมาโค ช่วยให้โตและแข็งแรง น้ำตาลข้าวแป้งเผือกมันกินทุกวันเพิ่มพลัง
นี่เธอทำไมไม่ทิ้งขยะให้ถูกประเภทล่ะ
จำเป็นด้วยเหรอ เดี๋ยวรถขยะก็มาเก็บรวมๆกันอยู่ดี ทิ้งๆไปเถอะ
ถ้าเธอทำแบบนั้นขยะที่นำกลับมาใช้ต่อได้ก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะสิ เหมือนพวกเศษอาหารที่เธอกินเหลือก็ควรทิ้งลงไปในถังสีเขียวแบบนี้ โอ้ทำไมเศษอาหารเหลือเยอะขนาดนี้ จริงๆยังเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะอยู่นะ
เฮ้อ อย่างมากก็ให้เป็ดให้ไก่กินแหละ
ใครว่าล่ะครูสอนแล้วนี่ว่าเศษผักหรือเศษอาหารเหลือทิ้งสามารถนำไปทำน้ำหมัก EM ได้นะ
จริงด้วยว่าแต่น้ำหมัก EM คืออะไรและจะทำได้ยังไง
งั้นหลังเลิกเรียนเราไปให้คุณครูสอนทำกันดีไหม
ไปก็ได้อยากรู้เหมือนกันว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า
สวัสดีครับว่าไงลูกเชิญครับเชิญครับว่าไงครับ
ครูคะพวกหนูสงสัยที่ครูบอกในคาบเรียนเรื่องน้ำหมัก EM ค่ะ
เราจะทำได้ยังไงหรอคะ
ว่าแต่ทำไมนักเรียนถึงสนใจเรื่องนี้แล้วครับ
หนูเห็นพวกเศษผักเศษอาหารที่ถูกทิ้งในถังขยะเยอะมากค่ะ พวกหนูเลยคิดว่าเราน่าจะมานำมาทำประโยชน์มากกว่าให้อาหารเป็ดให้อาหารไก่กินค่ะ
ได้สิถ้านักเรียนสนใจเดี๋ยวคุณครูจะสอนให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนักเรียนเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำหมักกัน ขั้นตอนการทำน้ำหมักไม่ยากนักเรียนมีประมาณ3ขั้นตอน ขั้นตอนที่1เราจะเอา เศษผักผลไม้นะครับใส่กากน้ำตาลลงไป ใส่น้ำ สะอาด ต่อไปเราก็จะเอาหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับเทลงไป เราก็จะคนให้เข้ากันนักเรียนคนให้เข้ากันนะจะเอาฝาปิดนักเรียน จะทิ้งไว้ประมาณ45วันนะครับหลังจาก45วันเราก็สามารถมาใช้งานได้ตามปกติ
โอ้ทำง่ายมากเลยนะคะครู
ใช่เพียงไม่กี่ขั้นตอนเราก็จะได้น้ำหมักชีวภาพ เป็นน้ำหมักที่ปลอดสารพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เราก็ไม่ต้องทิ้งเศษอาหารไปเปล่าประโยชน์แล้ว
งั้นพวกเราขอเอาน้ำหมักที่ครูทำเสร็จแล้วไปรดน้ำต้นไม้ได้เลยไหมคะ
ได้สิครับ เดี๋ยวคุณครูจะแจกให้นักเรียนไปคนละขวดนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่บ้านนะ โอเคหยิบไปเลย เดี๋ยวเอาไปแจกคน
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ในวันนี้พวกเราได้เห็นแล้วว่าการคัดแยกขยะมีส่วนช่วยให้ปริมาณขยะที่รอการนำไปทิ้งลดจำนวนลงไปอย่างมาก จากเศษอาหารที่รอการถูกทิ้งไปโดยไม่ก่อประโยชน์ สามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่าได้ง่ายๆ เพื่อโลกเพื่อโรงเรียนของเรา
เป็นประโยชน์กับต้นไม้ แล้วยังนำไปแบ่งปันให้ชาวบ้านของเราได้ทดลองใช้อีกด้วยเนาะ
ใช่ใช่ดีจริงนะ